เป็นสิวควรใช้ครีมกันแดดไหมนะคะ มีสาวๆหลายๆคนถามพี่เมย์เข้ามานะคะว่าเป็นสิวแล้วก็ผิวอักเสบด้วยนะคะ ก็ทากันแดดแล้วคันไม่อยากทาเลยไม่ใช้ได้ไหมคะพี่เมย์ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าคนที่เป็นสิวเนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับครีมกันแดดแต่ต้องเลือกครีมกันแดดที่เหมาะกับสภาพผิวที่เป็นสิว ผิวมันหรือว่าผิวอักเสบเนี่ยมักจะคันยิบๆนะคะ เวลาที่ไปทาครีมกันแดดที่เนื้อหนาเนื้อหนักเนี่ยบอกเลยว่าเป็นปัญหาใหญ่ของสาวเป็นสิวหลายๆคนมากๆไม่ว่าคุณจะอยู่ในบ้านหรือออกแดดหรือไปเที่ยวตามพื้นที่ต่างๆแบบนี้กันแดดก็จำเป็น โดยเฉพาะคนที่เป็นสิวนะคะ ถ้าหากว่าไม่อยากให้สิวลุกลามหนักไปกว่าเดิม หรือว่าอยากให้สิวที่เป็นๆหายๆเนี่ยหายขาดสักทีก็พยายามเลือกใช้ครีมกันแดดเถอะค่ะ แต่ให้หากันแดดที่เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวมัน ผิวอักเสบ ทาแล้วไม่คัน ทาแล้วไม่รู้สึกเหนอะหนะ ทาแล้วรู้สึกบางเบาซึมลงผิวได้เร็ว คือกันแดดแบบนี้นะคะ มีในกันแดดประเภทเป็นเจล หรือว่าเป็นเซรั่มกันแดดพวกนี้ค่ะ ก็จะสามารถที่จะทาแล้วไม่ทำให้เราเหนอะหนะแล้วก็รู้สึกคันผิวนะคะ อย่างตัวนันธการ์สกินแคร์เนี่ยเมย์ก็แนะนำให้ลูกค้ากลุ่มเป็นสิวไปใช้หลายๆคนก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย ตัวกันแดด liquid นะคะอันนี้ก็คือเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายที่สำคัญมี SPF 40 PA บวกบวกนะคะ ต้องบอกว่าคำว่า SPF สูงหนึ่งเลยคือ จะได้ระยะเวลาในการออกแดดเนี่ยของเราได้เพิ่มขึ้นนะคะ ทุกคนแล้วที่สำคัญคำว่า PA บวกบวกก็จะทำให้ปกป้องผิวจากแสงแดดได้ดีนะคะ ตัวนี้มีส่วนผสมของดอกกุหลาบ แล้วก็ใบงาขี้ม่อนตัวสารสกัดของพืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่ช่วยยับยั้งการฆ่าเชื้อแบคทีเรียของสิวได้ด้วย แล้วก็ลดการอักเสบ แล้วก็สำหรับคนที่ผิวคัน ผิวแพ้ง่ายเนี่ยต้องบอกว่าพอใช้ตัวนี้แล้ว ไม่มีอาการคันเพราะทาแล้วมันซึมลงผิวเลยนะก็เป็นกันแดดเนื้อ liquid คำว่า liquid เนี่ยทุกคนคงจะนึกภาพเวลาที่เราป้ายตัว liquid ลบคำผิดได้นะคะ เนื้อครีมคือจะประมาณนั้นเลย คือจะเกลี่ยง่ายซึมเร็วนะคะ อันนี้เป็นกันแดดที่ เนื้อบางเบาจริงๆค่ะทุกคน แล้วมันซึมลงผิวเหมือนเป็นเซรั่มเลยนะคะ ก็จะมีความบางเบาแบบนี้ เวลาที่เราทาลงผิวหน้าเนี่ย เวลาจับปุ๊บมันก็จะไม่รู้สึกเหนอะหนะไม่รู้สึกมันหน้านั่นเองนะคะ ก็ลองไปหาเลือกดูสำหรับ ครีมกันแดดที่เราจะหาเองตามช็อปต่างๆ ก็ลองไปหาเนื้อที่มันเหมาะกับคนเป็นสิวนะคะ เนื้อบางเบา เนื้อเจลหรือเนื้อเซรั่มแต่สำหรับใครหลายๆคนที่สนใจตัวกันแดด liquid ของแบรนด์นันธการ์สกินแคร์ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามผ่าน inbox เข้ามาได้เลยนะคะ